คนห้าคนห้าคนห้าคน โอ้ยครับพี่น้องครับ ตำรวจนี่งงเลยบาดนี้ครับพี่น้องครับ เออเจ้าจะตายเลยกินรถเราแล้ว
เออเขาเขามีเว้าเนาะ
เออเออเออไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เราเนาะ เออมันก็
เจ้าจะตายเลยกินรถเรา
บ่ได้กับเจ้าจะตายเลยกินโลดอันนั้นแล้วเขาห้าม
เออเจ้าจะตายเลยกินรถ
อืมเพื่อฟัง
ยานไปเลย
เพื่อฟังคักๆรู้
ยาน สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับมื้อนี้กลับมาพบพ่อกับ ตู้ลมพาเลาะครับ ตู้ลมกะ เอ็ดอาหารเอ็ดแนวยูเอ็ดแนวกินครับ ต้อนรับพี่ต้อนรับน้องนะครับที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพี่น้องพี่น้องผู้ไทย มาเยี่ยมพี่น้องมาเยี่ยมมายามอลูญะเพิ่นละไปขอลุอยู่ไอ้ธาตุพนม ธาตุพนมล่ะเพิ่นละไปแก้บะแก้บนอยู่กรุงเทพกับบ่วิดบ่สวง ลูกหลานมากะเป็นไข้เป็นหนาวอยู่เรื่อยคือก็เลยมาแก้บน ไปเบิ่งหมอไปเบิ่งหมอมาภาวะแก้บวิทย์แต่ก็เลยมาแก้บนก็เลย เอาแม่เอาแม่มาเยี่ยมมายามตุลมกันเลยมื้อนี้ก็ตุลมก็ได้ป่าแน่ <laughs> อยู่หิมโขงก็ต้องกินป่าน้ำโขงครับพี่น้อง ตุลมมีฟาร์มหอยก็ต้องก้อยหอย มี บ่อปลาเข็ง บ่อปลาดุกก็ต้องปิ้งปลาดุกต้องกินเนื้อนี่กินในเฮานี่ครับพี่น้องครับเนี้ยนะกินนะครับ นะแต่ว่า ตุลมน่ะเป็นผู้คั่วคั่วไว้ท่า คือหลายปีเลยเนาะพี่น้องเนาะมีได้กินฝีมือทางผู้ไทยเพิ่น มีได้กินฝีมือทางไทยบ้านไทยเมืองมันนี่กติคั่วไว้ละตุลมละเฮ็ดเส้นเพิ่น ละเพิ่นเฮ็ดกินนะครับโอ้ตอนนี้กะ เที่ยงกว่าๆแล้วครับไปแห้งครับรับรองว่าแซ่บแน่นอนเลยครับกินข้าวเที่ยงมื้อนี้เพราะว่าเพราะว่าจังไดนะครับมันเที่ยงแล้วมันเลยเที่ยงแล้วนะครับพี่น้องครับไปเบิ่งบรรยากาศเลยครับลมเย็นเส้นจุดนี้จังไดนะครับไปนะครับพี่น้อง อันนี้ อันนี้แม่นหมักหอยครับพี่น้องครับหมักหอย ครับพี่น้องครับอันนี้เป็น เป็นต้มครับพี่น้องครับ <laughs> ต้มเอาให้เบิ้งแล้วครับว่าง่ายขนาดเบิ้งตามันครับเบิ้งตามันนะ ชีวิตคนดังพี่น้องเอ้ย ภาษาภูไทยดิ มันสิแตกต่างใจนะครับคำบางคำฟังยากนะครับ
นี่ ยกตัวอย่าง <laughs> ยกตัวอย่างพี่น้องครับเกิดเหตุการณ์นะครับ
มีการฆ่ากันตาย ภูไทยกันแล่นขึ้นไปให้สถานีตำรวจเลยครับตำรวจตำรวจ ซอยแน่ ซอยค่อยแน่ว่าท่าน คนห้าคนห้าคนห้าคน โอ้ยครับพี่น้องครับตำรวจนี่งงเลยครับครับพี่น้องครับ แต่เราโทรหาเพิ่นเบิ้งครับเพิ่นมาฮอดซิเลอร์แล้ว โทรหาเพิ่นเบิ้งกันเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> มาเป็นแล้วก็สิได้ ต้มป่าไว้ได้เพิ่น ครับตอนนี้เขาก็สิมาซอยหอยทาเพิ่นครับ ก้อยหอยครับพี่น้องครับ เจ้าของฟาร์มหอยก็ต้องกินก้อยหอย กินอันอื่นบ่ได้ครับ หอยพวกนี้นะครับ เอากะทิก้อยครับ ตัวนี้เขากะทิ จำแจ้วครับพี่น้องครับตัวนี้เนี่ย ลมจิจับแจ้วให้เบิ้งนะครับพี่น้องเด้อนี่นี่อย่างนี้ครับ แล้วมันก็จะมา เอามือลงแล้วนะพึกลงแล้วนะ เออ เอาห้างเดียวก็พอ มันยังเอามันมีพ่อเขายังเอามะนาวเสื้อ
ครับพี่น้องครับ
ใหญ่บ่ใหญ่เบิ้งนี่ครับปลาครับพี่น้องครับดนดน ดนดนนะครับมีโอกาสดูแลเป็นตัวนึงครับนี่ครับ เป็นปลาทาลูกทาหลานครับ เฮ็ดจังไดเว้ย คั่วจังได พี่บอก เป็นต้มครับพี่น้องครับ <laughs> ต้มเอาให้เบิ้งแล้วครับว่าใหญ่ขนาดเบิ้งตามันครับเบิ้งตามันครับ จะต้มถาอ้ายถาน้องนะครับถาลูกตาหลาน ที่ถาแม่ครับ เราลองเห็นแนวกินปันปันแม่เบิ้งครับมื้อนี้ครับ แม่มายาม <laughs> ปีใหม่ครับปีใหม่ พาหลานมาแก้บะแก้บนอยู่ธาตุพนมครับพี่น้องครับก็เลยก็เลยแวะ บางคนก็เคยมาบางคนก็บ่เคยมากะมื้อนี้ค่ำๆมื้อละเพิ่นจังสิเมื่อ
เมื่อทางนี่แหละพี่ก้านี่จัง
เออเออ เออ
ต้นล้มที่ พี่ก้านี่เมื่อทางนี้แหละ
ครับ ครับมามาแต่แล้วผู้ไทยก็ต้องให้ผู้ไทยเฮ็ดกับข้าวให้กิน <laughs> เออมันจังมีลืมชาติมันจะมีลืมชาติ
ไม่ได้นั่นได้
มีลืมชาติลืมข้าวไปเนาะ
ไม่เป็นลืมได้
ข้าวก็
ที่ตาตักบาก็อย่ามาก็โอ้ยอันลูกเคยมันมันมีเคยบายควายจะเธอน่ะ
ว่า เออว่าอยู่แล้ว
ก็เลยจะมันส้นเออก็เลยว่า
กูเคยกระย่านของควายพอดี
เออ อันอันเข้ากับเข้ากับคู่อันเข้าอันเอามาแต่บ้านนี่มีเฮากินเฮากินข้าวทั้งที่เข้าหั่นนะสารเฮากินข้าวทั้งที่เฮามันหมด เข้าทั้งพุ่นล่ะเมื่อกินมื้อเลิกก็ได้ที่เข้าเข้าห้องนึ่งซุปใหม่ๆ <laughs> กินข้าวทั้งพี่ครับมานครต้องกินข้าวนคร
โอ้ยพักขนาดเฮ้ย
เฮ้ย ก้อยหอยบ่
ก้อยหอย
โอ้
เสื้อมดแดง
เออ
มดแดงส้ม
มะนาวมะนาวมีได้มะนาวมา
อืมมันส้มแล้วส้มแล้ว
ขันมีพ่อ เฮ็ดเจียวไหมเลยจ้ะ
ฮะ
เฮ็ดเจียวเลยไหม
เฮ็ดเจียวแบบไหน
โอ้ยเจียวกับปิ้งปลาเลย
โอ้
พี่เลยมากินดิบพี่เลย
นี่ได้กันได้กัน
พี่ได้มากินดิบเลย
แล้วคิดที่บอก
โอ้ยมากินดิบไปแล้ว
มา มันได้เอาขึ้นเมื่อได้ที่เข้าห้องนะ
ว่าไง
เออก็อยากกินข้าวทุกคน
มามานครนะกินข้าวนคร
เราอยากให้ เขาเฮาแล้วอยากให้เอาขึ้นเมื่อ
มามาพี่เฮากินผีบ่
เอามากระดน
ฮะ
จกไปเอาจกไปเอา
มาพี่กินข้าวผีบ่
เออมาพี่กินข้าวพี่
เออ
มากระดนน้ำลืมไปครับ
เพิ่นว่า
พี่กินข้าวพี่
บ่มีน้ำแข็งเลย เอาเพียวๆเลยบ่
อืม
เออ
ไว้ไอ้โอ้ยน้ำแข็งกระติกก็ซื้อไว้แล้วนะนะ
เอามีน้ำแข็งอยู่บ่โอ้นึกว่ามีบ่ก่อนนึกว่าบ่มีน้ำแข็ง
ป้าบ่เออกินโลดเพราะว่าโอ้
อันเต้แบ่งไปทาง
ย
ครับโซนนี้ยังมาน้อง
เสื้อจานแบ่งไปทางพี่พัก
น้องคุ้ยอยู่น้องคุ้ยไปเลย
น้องน้องวัว
น้องควายปะ
น้องบัวน้องบัว
น้องงัว
น้องวัว
โอ้ครับกิน กิน กินฮะโดนๆกิน น้องงัวน้องควายมันไม่ได้กินรู้กันด้วยดอก
ไม่ใช่
โอ้มะเขือได้
ได้ระเบิด
มะเขือมะเขือ
ไม่ได้กินเลย
เข้าอยู่
น้องควาย
อืม
เราสัญญาลูกว่าว่าคือเจ้าไทยมอนะ
มะเขืออยู่มองอันนั้นเลย นี่บ่วงเอาไปไหมยานได้หมดบ่เจ้าจะตายกินโลดพอ
บอกเขาว่า
อันนั้นแหละเขาห้าม
เออเขามีแต่ห้ามเหรอเขาว่าจะกินได้ห้ามกินเหล้านะลูกเขาเอาเลยเอออยากกินเหล้านะเขาว่าเขาไม่ได้ห้ามห้ามเอานั่นมีเศร้า
เออเออขึ้นปากกากโลด อ่า อันนั้นแหละเขาห้าม
แต่ว่า เออข้าเจ้าจะตายเลยกินเหล้าเราแล้วนะ
เออ เออเขาเขามีเว้าเนาะ
เออเออเขาไม่ห้ามไม่ห้ามไม่ห้าม
ห้ามกินเหล้าเนาะ เออมันก็
เจ้าจะตายเลยกินเหล้าเรา
บ่ได้กับเจ้าจะตายเลยกินโลดอันนั้นแหละเขาห้าม
เออเจ้าจะตายเลยกินเหล้า
อืม
ยานผ่านมาเลย
เออฟัง เออฟังคักๆโลด
ยานขนาดได้แบบนี้เขา
เขาเอา เออฟังคักๆโลด
เอ อยานตายได้เจ้าจะตายกินเหล้าเขาว่า
อยู่หันล่ะ
จากต้น
อยู่ในนี้มันอยู่มันลงไปข้างล่างแล้ว
แต่มันอ้อมไม่ได้หรอกมันขาด
มันอ้อไม่ได้
อืมอ้อม
ขันเฮ็ดสั้นเฮ็ดสั้นๆนี่อ้อๆเด้เฮ็ดสั้นๆแล้วอ้อ
อ๋อกับ อันนี้จะอ้อมไม่ได้หรอก คันกระเบื้องอันนี้มีเตะ
อืม
บ่อหบ่อหอยบ่อหอยดู บ่อหอยอุ
เต่าอยู่ฝั่งไหนครับ
เต่ามันอยู่ในนี่เลย เบิ้ง เมียนเมียนอยู่ในนี้บ่เต่าเบิ้งก่อนนะพวกหน้ามาดู
มันลง
มันมันมันอยู่นี่ อยู่ในผักหวานเท่าเนี่ยจะเก็บผักหวานหมดต้น <laughs> อ่า พี่เอามาตั้งสิวะ
อุ้ย
โอ้เฮ้ยมันโอ้ยดอกหัวโดนนี่จับไม่ได้หมดนะ
จ้า อืม
แต่ก้อนนั้นทั้งเทิงเนี่ยเป็นบ่อเพาะหอยเศร้า เดี๋ยวนี้นึงละนึง
มันตายตอนนั้นนะบ่
เออมันไอกะ ที่ที่สาเหตุจากเช่าดีมันได้ต้องได้เปลี่ยนน้ำมันนะ
จ้าแม่น
มันเฮาผัดเฮามีสบายแน่ผัดยันดันติดเชื้อ ยันติดเชื้อในกระแสเลือด มันพอน้ำมันดำมันนะนะขี้หอยนะ โอ้เดี๋ยวนี้ก็เตรียมของฝากครับ อันนี้ก็ของแซ่บของคนอีสานครับนี่ของแซ่บคนอีสาน ปลาแดกครับพี่น้อง <laughs> อันนี้เป็นปลาบแดก <laughs> ปลาหมอครับ
หมอครับปลาหมอ
มากินมันหลาย มาแล้วเราไม่ค่อยได้กิน เลี้ยงเฮ็ดเล่นไปซะบ่อมเนี่ยเฮ็ดบ่อนี่บ่อนึงนี่สองหมื่น
เบิดเบิดอันนี้เลยบุหรี่แต่ละบ่อนี่
แต่ละบ่อนี่ตีแล้วประมาณสองหมื่น
แต่ละบ่อนี่น้อยนี่นะ
เออบ่อล็อกนึง
ล็อกล็อก
เออ
มักบรรยากาศด้วยเนาะพอมักบ่
วันนี้ไม่กลับนะครับ เออ
คนนี้ไม่กลับคนนี้หยุดกับตาเลย
อ่าเป็นนะครับตอนนี้นะครับ รู้ลานกันละเมื่อแล้วนี่พระเอกเขาดิ นี่ครับดาวติ๊กต็อกซื้อติ๊กต็อกจะได้ก่อนต้นโพบ่
ดักครับ
โอ้ ดาวติ๊กต็อกครับ
หมดละสองทุ่มหมดละ
เออผู้นี้นี่ลาลอยผู้นี้นี่
สองทุ่มหมดละ
ลาลอยซื้อเลขมีที่มัดเลข
โอ้ยลอยเลย โอ้ยเกือบฮอดสี่พันเฮ้ย
เออโอ้
ตะลีเลย
โอ้ตัวซื้อลายมานะ
ไปครับบ๊ายบาย
บังด้วยเนาะ
บายคุณตาลูก
มาขึ้นขึ้นขึ้นไปนี่ป่ะ ขึ้นไปนี่แล้วก็ไปไปเทต่อกับมันเนี่ยเลี้ยวซ้ายป่ะ
โอ้ย ไปฮอดแยกนี่ก็เลี้ยวซ้ายเอาเพื่อนแล้ว
ครับ
ตรงไปเรื่อยๆแล้วก็มันทางตันแล้วก็เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาตรงไปเลย ห้ามทางเลยไปฮอดทางง่ายพวกก็ห้ามทาง
โอเค
ไปเสียเพื่อนเลยออกหัดแพงศูนย์ศิลปาชีพ
ได้ได้ได้
อ่า ครับกระส่งแม่ส่งอ้ายส่งน้องส่งลูกส่งหลานแล้วครับ ครับปิดคลิปตอนนี้ครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ อยู่ดีกินหวานบ่ชอบบ่นานคอยร่ำรวยร่ำรวยเดินทางปลอดภัยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ